ครับ
โอ้เดี๋ยวได้ผมทายให้
โอ้ยกระถาซาลีมาแต่เด็กเขาวักใส่นอ ไม่ใส่นอกระถาซาลี
<laughs> ขอโทษ <laughs> แม่นี่หยังนี่ ฮะ กันหาซาลี่มันหลายเลยนี่ ขอโทษปลาลูกคอก อึ้งตกบวก อ้ายหลายเลยนะ <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบเก้านะครับ อ่าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอามื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเช้ามื้อนี้ก็ ก็งัวหลายอยู่ครับ กำลังเกี่ยวเขาอยู่พ่อค้าแม่ค้า โอ้นี่แม่นหยังเนาะนี่เนาะ แม่นนี่หยังนี่ เออ อึ่งตกหนอง ควันเอเล่อยู่บ้านนี่ <laughs> โอ้ย อึ่งตกบวกป้าขอนี่เล่อยู่บ้านนี่ <laughs> เอากำลังเบิ่งกันครับ อึ่งตกบวก อึ่งตกหนอง สวัสดีครับ ใส่ก่อของเฮา
นี่ครับ
โอ้นี่บ่ อันแม่นเบิดบ่นี่
ครับ
เอาเอาตัวนี้ก็ได้ใกล้ๆนี่ เท่าใดครับแม่นี่
นี่นี่สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองบ่
ครับ
แม่นี่สองหมื่นสอง
พยาบาล
อืมเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย เป็นแม่สาวบ่ครับบ่
ครับแม่สาว
สามปีแล้วบ่
ครับ
อืมประมาณนั้นแหละเนาะ
ครับประมาณ
อืมสองหมื่นสองน่ะ
ครับผม
สูงร้อย เศร้าขึ้นบ่ครับบ่
ร้อยสามสิบจุดดอก
ร้อยสามสิบอยู่ดอกที่ ร้อยสามสิบเป็นแม่สาวนะครับร้อยสามสิบประมาณสามปี นะครับแข้งขาบ่มีตำหนิดอกเนาะ
ครับผม
บ่มีหยังดอกเนาะ
รับประกันทกถอน
รับประกันตำหนิเลยตกถอนบ่ได้เนาะ สองหมื่นสองถูกๆนี่นะ
ครับ
อืมสองหมื่นสองนะครับเด้อเอาเป็นแม่สาว สองหมื่นสองอืมเอาต่อรองได้ ตัวใดครับบาทนี่
นี่แหละ
อืมอันอันอันนี่บ่
ครับ
โอ้อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สองหมื่นสาม
อันนี้สองหมื่นสามผลใหญ่ตัวนี้เนาะ
ครับตัวใหญ่นี่
ได้ลูกมาจากตัวละสองหมื่นสามนี่
ประมาณแท้ ลูกสองโตแล้ว
โอ้ได้สองตัวแล้วเนาะ
ครับ
สองหมื่นสามอันนี้ร้อยเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
ร้อยสามสิบห้า
อืม ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับ
ยาวจะได้เนาะใหญ่อยู่นี่หนาใหญ่เอาสองหมื่นสามครับ
ครับเน่าอยู่
ได้ลูกมาสามตัวได้ลูกมาสองตัวแล้วครับเด้อบ่มีตำหนิหยังคือกัน
บ่ครับ
<laughs> เปรกหัวตัวนี้เนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นสีหยังกาบไล่บ่
ครับ
สีดำก็บ่ดำ
สีดำครับผม
ออกเท่าๆแต่ว่าเป็นกาบไร่เนาะ
ครับครับ
อืมสองหมื่นสามนะครับเด้อเอาบ่มีตำหนิเด้อแข้งขา เอาประมาณร้อยสามสิบขึ้นเนาะ
ครับ
อืมประมาณนั้นลำตัวดีอยู่ครับเด้อนี่เอาสองหมื่นสามได้ลูกมาสองตัว นะครับเด้อนี่เด้อเอา ตัวใดครับบ้านนี่ขาวขาวนี่บ่
ขาวนี่ก็แม่น
โอ้แม่ขาวขาวนี่บ่
ครับ
อืมขาวขาวนี่เท่าใดแล้วครับขาวขาวนี่
แม่นี่ สองพันห้า
สองสองสองหมื่น
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับผม
สองหมื่นสองห้าร้อยอืมอันนี้ก็ได้ร้อยสามสิบขึ้นด้วยกัน
ครับ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วสองหมื่นสองห้าร้อยนี่
ก็ได้ตัวเดียวตัวสองห้านี่
โอ้ได้ลูกตัวเดียวบ่
ครับ
ได้ลูกตัวเดียวเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผม
อืมเอา ร้อยสามสิบขึ้นด้วยกัน
ครับ
เนื้อหนังมันยังดีเนาะแม่นี่เนาะ
เนื้อหนังดีๆ
อืมเนื้อหนังดีเด้อเอา ลูกเดียวเนาะ
ครับว่าลูกเดียว
เนื้อหนังยังดีเด้อครับแข้งขากับบ่มีตันมีคือกัน
บามัน
อืมบามันสีขาวบามันขาวนี่เนาะหายากได้งัวขาวนี่เนาะ
ครับ
ในตลาดนี่หายาก
เรื่อง เรื่องไตเรื่องไตก็ดี
อืมดีหมดทั้งไตเรื่องบือเรื่องได้
ครับ ครับ
ขาโถขาถอนบ่ได้
เรื่องได้ บ่
อืม
รับประกันค่าตกค่าถอน
รับประกันเลยรับประกันให้เลย สองหมื่นสองห้าร้อย
ครับผม
อืมตัวนั้นแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้ตัวนี้ก็แม่นคือกัน ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ขึ้นสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
สองหมื่นสี่เลยครับร้อยสามสิบขึ้นเนาะ
ครับ
เนื้อสองหมื่นสี่เพิ่นได้ลูกมันจักโตครับเนี่ย
ลูกสอง
ได้ลูกมาสองโตเนาะ
ครับผม
อืมเอาบามันขาวนี่แหละเนาะ
ครับ
แข้งขาเพิ่นก็ดี
ครับจอดโบดหูกับโบด
หางยาว โบดติดโบดเนาะแม่นี่เนาะ แม่นี่ได้เครื่องได้เครื่องเอาขอบหูนี่โบดโบด อืม ขอบหูดำๆคอดำๆนะครับเอาโบดติดโบด อืม ติดโบดบ่มีตำหนิเด้ออืม
ตัวสองหมื่นสี่นี่สองหมื่นสาม ก็ได้
ไม่มีตำหนิ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
อืม อืมนี่ครับเด้อ เออ
หลายเลย
อันนี้สองสี่นะครับสองหมื่นสี่แม่นี่เด้อ เอาแม่นี่สองหมื่นสี่เพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ครับอืมพอดี สองสี่เนาะนี่เนาะ
ครับผม
ได้ลูกมาตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
หมดแล้วไปครับบัดนี้
จะพี่เราพี่
อืม
นี่หกโต
โอ้ยังมีอยู่นี่ก็ได้ อันนี้ก็แม่นบ่นี่
ครับ
เท่าใดแล้วครับแม่นี่
ตัวนี้สามพันห้า
สอง
สามพันห้าร้อย
สองสาม
ครับ
สองหมื่นสามห้าร้อยอืมสองหมื่นสามห้าร้อยเพิ่นได้ลูกมาจากตัวครับ
ครับ ว่าลูกสอง
ฮะ
ว่าถูกตัวเดียว
โอ้เป็นลูกแรกลูกเดียวแยกไปแล้วเนาะ
ครับ
อืมสองสาม
ครับ
ห้าร้อย
ครับผม
อืมสองสามห้าร้อยสูงร้อยเท่าไหร่นี่
ร้อยสามสิบตัวสามสิบขึ้น
สามสิบขึ้นเนาะอืมเอาหนาอยู่เนาะลึกอยู่เนาะเบอร์ลึกได้เนาะ
ครับ
อ่างทองใหญ่ลึกๆเด้อ
ของมันแดง
แต่งัวมาตัวเดียวเด้อแข้งขาใหญ่นะครับบ่มีตำหนิดอกแข้งขาทกก็ถอนบ่ได้เด้อ
โมแมนครับของผม
เอาแม่ลูกเดียวครับสองหมื่นสามห้าร้อยเอา สมบูรณ์นี่ดอกทั้งใต้ก็ดีครับอ่างทองลึกดีใหญ่ดีแม่นี่เนาะ
ครับผม
ได้ลูกมาตัวเดียวเด้อสองหมื่นสามห้าร้อย อืมเอาบาทนี้แม่นี่เลยครับบาทนี้
ราคาเดียวกันครับ
โอ้นี่ก็สองสามห้าร้อย สองสามห้าร้อยนะครับโอ้โหใหญ่หนาตัวแม่นี่ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ได้ลูกตัวเดียวเด้อสองสามห้าร้อยครับแม่นี่เด้อ ร้อยสามสิบขึ้นด้วยกันเนาะ เอาเบอร์เรื่องได้แข้งขามีอะไรไม่เด้อครับเอาเนื้อหนังคนดีอยู่ ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับเอาสองหมื่นสามห้าร้อย นี่ครับสองหมื่นสามห้าร้อย สีแดงครับแม่นี่เด้อเป็นบามันครับเป็นบามัน นี่เอาสองสามห้าร้อย นะครับได้ลูกเดียวนะครับเด้ออ่างทองลึกๆบือลึกได้แข้งขาบ่มีตำนี้ ง่วงกำลังเข้าตลาดครับ หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ครับหมดแล้วครับ
หมดเท่านี้เนาะ
ครับผม
เอาทั้งหมดทั้งส่วนเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดหกสาม
แปดหกสาม
เจ็ดเก้าเก้าสาม
เจ็ดเก้าเก้าสาม
ห้อยแดง
เอาทั้ง ทั้งหมดทั้งทวน
ครับ
โทรมาเลยนี่ถูกถูกมื่อนี่
ครับ
อืมเอาห้อยแดง
ห้อยแดง
จากไสก็ครับห้อยแดง
น้องสีครับ
ห้อยแดงจากหนองกรุงศรีโอ้ขอบคุณเลยครับเด้อ
ครับ ครับ
เอาโทรมาเลยถูกครับมื่อนี่ถูก อืมเอามามากำลังมา เอา อึ่งตกหนองเอาไปหมดแล้วบ่
ใกล้เบิดแล้วว่า
เอา
ของถือครับ
ของถูก ใกล้จะหมดแล้ว
สี่ปัญหาพ่อสี่ปัญหา
กำลังต่อกันอยู่
สี่ปัญหาลูกค้าให้
<laughs> ขายดีตัวอึ่งตกหนองนี่ ถูก จูงไปใส่น้อนี่ ใหญ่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 
จับขายลูก
อืม เอามาหาจุ่ม มาหาจุ่มคนสวยนี่ไปเด้ง
จ้ามาจ้ามา
อืม
มีงัวผูได้พอ
ง่วงยังก็เอาหมดแล้ว
ว่าผูถูกถูก
<laughs> เท่าใดเหรอเท่าใดเหรอ
โอ้ยอยากได้สิบแปดหนึ่งจ้า
สิบแปดนึงน่ะ
ก็บักไงบักตี
อืมบอกใหญ่บักเต
จ้า
เจ้าของกับโบเป็นผู้น้อย
ผู้บักไงบักตีคือกัน
บักใหญ่บักเตกัน สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดทวนจ้า
สิบแปดทวนทวน
จ้า
อืม
เนี่ย
อืมเบิ่งแน่นี่
ขาใส่งานแล้วงานผู้ได้นี่
ใหญ่ๆนี่สิบแปดห้าร้อย
จ้า
ร้อยสามสิบบวก
จ้า
ความสูง อืมสิบแปดห้าร้อย
สิบแปดทวนทวนจ้าบ่มีหาร้อย
โอ้ยบ่มี บ่มีห้าร้อย
จ้า
ตัวเดียวนี่บ่
จ้า
เอาเบอร์โทรครับบ่นี่
ขอเบอร์โทรแน่เปม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองหก
ศูนย์สองหก
สามสี่สามหนึ่งค่ะ
สามสี่สามหนึ่ง
จ้าได้หอย
ทางพี่แมนอยู่ว่าทางมูนี่
ขายถูกขายถูกขายถูก
ผู้ซื้อบ่นี่เห็นผู้ใดนี่ ผู้ซื้อก็สวยๆคือกันนี่นะ
ผู้ซื้อให้แล้วที่หกนี่นุกกับบ่ขาย
โอ้ย เออ คือบ่ให้เพิ่นโลด
มันบ่ได้ญาติมันลุกทืน หกพันในวันนี้
ว่าจังไดนอนปวงงองอยู่เนี่ย ฮะ
ครับ
แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกครับแม่ลูก
ลูกจักเดือนแล้วน่ะนอนปวงงองอยู่
ลูกเขากวกได้สามมือครับ
โอ้ได้สามมือสะดือบ่ได้หลุดอยู่
ครับใช้มือกันนี่บุดนอน
<laughs> เออเอา
ให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะเด้อ
เป็นลูกแรกลูกสองเพิ่นล่ะครับบ่
ครับผม
ลูกตัวที่สามเนี่ยได้สามมือ
ใช้มือใช้มือกันในแห้งอยู่ครับ
อืมสะดือท่านแห่งสามมือลูกตัวที่สามเป็นตัวผู้ป่ะครับบ่
ใช้มือเขาก็แห้ง ครับผม
อืมตัวผู้เปิดเท่าใดล่ะ
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองแม่ลูกนี่นะ
ครับผม
แม่ลูกสามเด้อลูกได้สามมือนะครับสะดือท่านหลุดอยู่
สามหมื่นสองกับเรากักหนึ่ง
สาม สามหมื่นสอง
กับเรากักหนึ่งก็ได้ก็ไม่ยาก
อืมสามหมื่นสองแม่เพิ่นสูงตัวอะไรครับ แม่เพิ่นนี่
เนี่ยสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าครับสาม
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
อืมเอาลูกสามเด้อกันล่างนี่นะครับ ลูกสามมือครับ สะดือเพราะได้แหงอยู่หางลากดินเลยหางเพิ่น เอา
อ่ามีตำนี้
ขอคุณพอลูกเด้อบ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับผม
ขาทุกขาถอนบ่ได้เนาะ
ครับผมมีผมมีครับ
อืมสมบูรณ์ดีเลยนี่เอาลูกก็ได้อืมเนาะ ทกถอนบ่มีรับประกันสามหมื่นสองเนาะ
รับประกันครับรับประกันครับ
อืมสามสองเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
แปดหกหนึ่งสี่ครับ
แปดหกหนึ่งสี่
ครับผมครับ
เกือบจำบ่ได้ <laughs> เอาสามหมื่นสอง
ครับ
แม่ลูกนะครับ เป็นลูกผู้เพิ่งได้สามมือลูกเนาะ
ครับ
เอา
ว่าเขาก็เข้าตลาดมือนี่นะครับ
ถูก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  โอ้เพิ่งเข้าตลาดมือแรก
ครับเขาก็มามือแรกครับ
อืมมือแรกนะครับเด้อห้อยหยังครับ
ส้มครับห้อยส้มปอแดงครับ
ห้อยพุ่ม ห้อยพุ่มบ้าน
ปอแดงครับ
ปอแดงตำบลหน้าดี
ครับผม
ย่างตลาด
ครับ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 ผม
กาฬสินธุ์ อ่าน้ำพ่อใหญ่สวัสดิ์นั่นแหละแถวแถวเดี๋ยวเดียวกันเนาะ
ครับผม บ้านพ่อใหญ่หนวดนะ
อืมเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
แม่ลูกบ่เนาะ
อ้วนดีทีนี้แม่จะไหน จะเสียบ
ของเฮากับแม่ลูกบ่ ฮะ ลูกตัวเมีย ลูกแรกเพิ่นบ่ครับบ่ เท่าใดแล้วครับเนี่ย โอ้ซื้อมาบ่โอ้บ่แม่นนั่นเนาะเพิ่งซื้อมาเนาะ เอาซื้อมาได้อครับฮะ โอ้คนซื้อเอา ไว้ยังไงพ่อใหญ่หน่อย แม่นใหญ่หน่อยบ่นี่ เอาบ่แม่น
สมบูรณ์
โอ้ใหญ่สมบูรณ์เนาะโอ้ยใส่หมวกใส่แว่นคือกันเพราะว่ามันใหญ่หน่อยธรรมดาใส่
หมูเดียวกัน
เท่าใดแล้วครับเนี่ย
ห้องเก้าหก
เศร้าหกเป็นลูกผูลูกแม่นี่
ลูกโค
โอ้เป็นลูกผูเศร้าหกเป็นลูกตัวที่สามหรือสองครับ ลูกที่เท่าใด
ลูกที่สองนี่แหละเด้อ
อืมเป็นตัวที่สองเนาะ เป็นตัวผู้สีแดงเนาะ ให้ลูกสีแดงดีตัวนี้เนาะ โอ้นั่นน่ะลูกว่ามันขี้ลายได้เนาะอืมเอาถือว่าดีแข้งขาดีเนาะอันนี้ก็ที่ร้อยสามสิบขึ้นเนาะ ร้อยสี่สิบบ่ครับบ่เอาร้อยสี่สิบอืมเอานี่ครับ ลูกลูกสีแดงๆเลยนี่เอาสองหมื่นหกบ่ครับบ่
ครับห้องสองหมื่นหกต่อได้
แม่ลูกนี่นะ
ครับ
คือสื่อใช่ ยุคนี้เนาะ ไปตามยุคเศรษฐกิจสองหมื่นหกนะครับแม่ลูกเด้อบ่มีตำหนิดอกร้อยสี่สิบขึ้นเอาเป็นลูกตัวที่สองนะครับแข้งขาดี อืมหางยาวอยู่หางพ่วงหางสวยครับแต่ว่าลูกเพิ่นนี่แล้วที่สีแดงเลยนี่เด้อ เป็นตัวผู้เด้อครับเด้อเอาสองหมื่นหกเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
สองศูนย์สี่สี่
สองศูนย์สี่สี่อืมเอาสองหมื่นหกถูกถูกเด้อแม่ลูก เอา นายห้อยยังครับนี่
ห้อยสมบูรณ์ครับ
โอ้ห้อยสมบูรณ์จากกำมะลาไสคือกันบ่
ครับดอนจานครับดอน
โอ้ดอนจานเนาะอืมเนาะมาโทรมาหาห้อยสมบูรณ์เด้อจากอำเภอดอนจานกาฬสินธุ์
ครับ
แม่ลูกครับลูกสีแดงงามจะได้นี่สองหมื่นหก เอาถูกถูกเด้อนี่ลูกนี่ลูกเพิ่นเอานี่เอาลูกเป็นตัวผู้เด้อนี่เอา สองหกขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ กองไอเล่นี่แม่นจังไดครับนี่
ของผมเองครับ
บ่
ครับ
จังใดแล้วมันเป็นแม่ลูกหรือเป็นจังใด
ตัวนั้นแม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกเอาตัวนี้ก็ได้นี่แม่สาวบ่นี่
ครับแม่สาวครับ
อืมเท่าใดล่ะครับนี่
สิบสามห้าร้อยครับมองนะครับ
อืม เดี๋ยวเด้อผมผมติดก้นตัวนั้นบ่ได้ <laughs> ออกบ่ได้
ครับครับครับ
อันนี้สิบสามห้าร้อยเนาะ
ครับ
ถูกๆนี่นะแม่สาวเนาะ
ครับ ครับแม่สาวครับ
อืมแม่สาวได้ประมาณจักปีกว่าๆ
ครับ
อืมสูงประมาณเท่าใดล่ะครับ
ร้อย
อืมประมาณจักร้อยเศร้าขึ้น
ครับร้อยสาวแล้ว
อืมร้อยเศร้าบ่มีตำหนิแข้งขาก็ได้
ครับ
อืมทุก
งามตึกเถิก
ๆอืม เป็นแม่นางเด้อครับเป็นแม่นางเด้อนี่เนาะอืมทุกๆในราคา
ครับแม่นาง ครับตึก หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ
แน่ หมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
หมื่นสามพันร้อยแม่นางเด้อครับเอาเป็นตะเลียนะครับเด้อนี่เอาหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะบ่มีตำหนิ
ครับ
บัดนี้แม่ลูกบ่ครับนี่บ่
ครับ
ลูกซ้ำแม่แล้วเป็นลูกแรกลูกสองเพิ่นนี่
เป็นลูก สองเพิ่นละ
ลูกตัวที่สองเนาะ อืมเอาลูกตัวที่สองเท่าใดแล้วครับแม่ลูกนี่
มองเอื้อนก็
อืมมองเอิญมองเอิญ
สองหมื่นเจ็ดพันละครับ
สองหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกลูกตัวเมียเนาะ
ครับ ครับ
อืมเป็นลูกสาวด้วยครับเด้อสอง
ลูกตัวผู้ครับ ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้บ่ โอ้ยตา
ในท้องก็มีท้องก็ใกล้จะออก
ตาบ่ดีมันได้เด้อนี่ เบิ้ง อืมเอา แม่ลูกหมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ครับ
บ่มีแต่มีหยังเนาะ
ยังนี่ตัวนึงกันนะ
อืมท้องอ่างล่างบักใหญ่ <laughs> สูงอันนี้ก็สิร้อยเท่าใดความสูงของแม่เพิ่นนี่
ประมาณร้อยสามสิบ
อืมร้อยสามสิบเนาะ แม่ลูกในราคา
หมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดเนาะแม่ลูกเนาะลูกผู้อันนี้ก็แม่นบ่
ครับ
อันนี้เป็น
เล่แล้วก็แม่นครับ
โอ้ซาโลเล่ทั้งหมดเลย ตัวผู้ทั้งสองครับบ่
ตัวนั้นบ่แม่น
โอ้ตัวนั้นบ่แม่นบ่มีตัวเดียวนี่
ครับ
เท่าไหร่ล่ะครับนี่
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าอืมเอา เน้นหนาตันตันใหญ่ๆเลยหมื่นห้าเด้อครับเด้อ เอาซาโลเล่นี่ของแท้เลยนี่ของแท้ ทาสีชมพูดังชมพูนี่เอา ของแท้ละ คนยุ่ยยุ่ยนี่ คุณน่ะ เอาเรื่องก็ได้ตาเพิ่น <laughs> หมื่นห้าเนาะ หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ครับ
อืมหมดแล้วเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกสอง
แปดหกสอง
สี่แปดเจ็ดหนึ่ง
สี่แปดเจ็ดหนึ่งอืมเอาซาโลเล่หมื่นห้าเด้อนี่เด้อ <laughs> เบอร์นี่เนาะ
ครับ
ห้อยหยังแล้วครับบัดนี้
ห้อยติดครับ
ห้อยติด
บัณฑิตครับ
โอ้ห้อยบัณฑิต
ครับ
จากไสครับ
ภูพานครับ
โอ้ผู้พันอำเภอผู้พันน่ะ
ครับผม
เทิงเขาคุณบ่
ครับ
โอ้ห้อยบัณฑิตอำเภอผู้พันสกลนครนะครับเด้อเอาถูกถูกเลย อืมเอานี่แหละหมื่นสาม อืมเอาถูกถูก โทรมาเนาะอืมเอาขอบคุณหลายๆครับเด้อ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ เท่าไหร่แม่นั่งหน่อย
สิบเก้าเนาะ
สิบเก้า
ครับผม
ถึกถึกบ่เนี่ย
เอามือนี่บ่มีแนวให้ทายเลยมือนี่
เอาบนพายกับไทยเอาไงวัดนี่แหล้ว
ครับผมครับครับท่านใหญ่วัดดี
ไทยเอาไงวัดกับ
ครับครับพี่
ไทยไงวัดกับแม่พันปี
มาอยู่
เมื่อนี้เมื่อนี้บ่ได้งัวมาเลย
ได้มาขายหมด
โอ้หมดแล้วหมดแล้วขายดีตั้งแต่มื้อนี้เนาะ
ครับผมครับ
ไงวัดขายดีได้บ้านหลุมเขานะครับเอา
ถามข่าวอยู่ครับถามหาอยู่
เอออาทิตย์เมื่อกี้บ่ได้มา
ครับผมเอานะเดี๋ยว
เอาขอบ สิบเก้าบ่นี่ครับบ่
แม่น
แม่นางน้อยสิบเก้าเด้อปีกัว ปีกัวบ่ครับบ่ สูงประมาณร้อยเท่าไหร่แล้วครับนี่
แดงนะครับผม
ร้อยเท่าไหร่ความสูง
แค่ก็
สูงเท่าไหร่
มันที่ร้อยเศร้านี่ละ
ร้อยเศร้าบวกเนาะแข้งขาใหญ่ดีเนาะแม่นางเด้อประมาณปีจักน้อยเนาะบือเรื่องก็ได้เด้อสิบเก้าบ่ครับบ่
แม่นแม่น
ถึกๆนี่นะ
ถือถือ
สิบเก้านะ อืมเอา สิบเก้าเลย ต่อรองได้อีกบ่สิบเก้านี่
ตัวร่องเลย
ยังต่อรองได้อีก เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
หกหก
หกหก
ห้าห้า
ห้าห้า หนึ่ง
แม่น
หมดแล้วบ่ครับหมดแล้วเอาเบอร์นี้เด้อเอาสิบเก้าสิบเก้าห้อยหยังครับ
พ่อยี่หนู
พ่อใหญ่หนูจากไสเนาะครับนี่
ผมมาลาใส่
โอ้พ่อใหญ่หนูกับมาลาใสสิบเก้าอืมยังตัวรองได้เอาพี่น้องสนใจโทรมาเบอร์นี้เด้อเอาพ่อใหญ่หนูขอบคุณหลายครับ
ครับครับผม
อืม ห้อยปล้อม
ตลาด
ห้อยปล้อม
แต่ของงามเนี่ยมันนี่
ของงามเด้อบ่นี่ ใหญ่ๆสูงนี่เนาะ
สาว
สาว ห้อยปล้อมน้ำบ่เกี่ยว
สารคามน้ำบ่เกี่ยวปอดไอ้สร้อย
<laughs> เท่าใดแล้วครับสวยๆเนี่ย
ห้องสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าแม่สาว
แม่สาวปอดไอ้สร้อย
แม่สาวปอดอ้อยซ้อยสามหมื่นห้าอืมเพิ่นประมาณจักปีแล้ว สอง
วัวได้สิบแปดปีโอ้สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนว่าสิบแปดเดือน
เอ่อสิบแปดเดือนนี่คือปีครึ่ง
ปีครึ่ง
อืมปีครึ่งสูงเท่าไหร่แล้วครับ
ห่วยบ่ร้อยสามสิบอยู่ติ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกกี่ดอก
บวกเอาร้อยสามสิบบวก สูงกว่านั้นนี่ดอก
สูงขนาดนี้แต่เฮาตีไว้ต่ำเอาบ่ได้วัด
อืม อืมตีไว้ต่ำ ตีไว้ต่ำ
บ่เฮาบ่ได้วัด
ขอบคุณหลายจังหวัดเด้อ แข้งขาบ่มีอย่างนี้เด้อ
บ่มีแต่มีแต่พ่น
ฮะ บ่มีตำนี้ประกันให้ทุกแนวเลยอืมสามหมื่นห้าประกันทุกแนวแม่สาว
ประกันให้ทุกแนวประกันให้ทุกแนว
สิบแปดเดือนปีครึ่งปีครึ่งอืม
หัวปีครึ่งหัวปีครึ่ง
งัวปีครึ่งนะครับแต่ว่าโค้ง
หนีขึ้นแล้วเอาไปเสียไป
โค้งสร้างคนใหญ่เด้อสีแดง มื้อนี้ห้อยป้อมได้สวยๆมาเลยเด้อ อืมสีแดงดูกสวงดี
ดีแต่มีแต่ผลบ่มี
สีนี่บ่ มีปัญหาเด้อสีแดงเลยนี่ครับเอา บือเรื่องใดเบิ่งเอานี่เอาชึบนี่ เง่าครับเง่าเง่า
เจ้ามารถไฟ
เง่า เอาติดแสงแดดสามหมื่นห้าเนาะ
เอาสามหมื่นห้า
มีอีกบ่ครับบัดนี้
เจ้ามารถไฟ
มีอีกบ่
ฮะ
หมดแล้วบ่
นี่ดิ
โอ้เอาแม่นี่สามหมื่นห้าเด้อเง่าๆนี่เด้อสวยๆ แม่สาวครับสิบแปดเดือนปีครึ่งนะครับ ปีครึ่ง
ครึ่งเนาะ
เง่าปานลำห้วย อืมเอาบัดนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกแม่ลูก
เท่าใดแล้วครับแม่ลูก
ห้องสามหมื่นห้าคือกัน
สามหมื่นห้าคือกัน เป็นลูกตัวเมียบ่
ลูกกับแม่แม่กับแม่
อืมแม่กับแม่ลูก
นอนสนุก
เมื่อยเมื่อยกับบ่เป็นอย่างนี้ลูกเพิ่นเนาะ
ลูกสาวคน
สามหมื่นห้าคือกัน อืมแม่ก็จิร้อยเท่าใดแม่ร้อยเศร้าขึ้นคือกัน
ร้อยเศร้าขึ้นคือดอก
อืมเป็นลูกแรกลูกสอง
ลูกตัวแรก
โอ้เป็นตัวแรกของเพิ่นบ่อืมแข้งขาก็ดีเนาะแม่
แค่ขาดี
ลูกนอนอยู่นี่ก็ลูกก็ดี
ลูกก็ดี
สองตัวนี่สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าที่นั่น
แม่สาวก็สามหมื่นห้า
แม่น
หมดแล้วไปครับบัดนี้
เมื่อเดียว
หมดแล้ว แม่ลูกนี่สามหมื่นห้าเด้อ นี่นี่นี่ครับเอา
ยังมาขึ้นบนนอนยุ่งไร
อืมนี่นี่นี่ครับเอาแม่นี่แม่อันนี้ลูก
อันนี้ลูก
แม่กับลูกสามหมื่นห้าแยกอยู่บ่ครับบัดนี้
แย่
แยกลูกเท่าไหร่ล่ะ
สิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยถ้าแยกเนาะลูกเพิ่นได้ลูกเมียเด้อครับเด้อสิบเจ็ดห้าร้อย
ตัวเมียลูกตัวเมียหมื่นเจ็ดห้าร้อยลูกว่าเนี่ย
อืม อืมหมื่นเจ็ดแม่เด้อ
แม่ก็หมื่นเจ็ดห้าร้อยคือกัน
โอ้แม่ก็หมื่นเจ็ดห้าร้อยแล้วนะเนาะ
มันนี่เป็นสามสิบห้า
อืมก็เป็นสามสิบห้าคือเก่าอืมถ้าแยกเนาะแต่ว่าแม่สาวสวยๆนี่แล้วนี่เด้อสามหมื่นห้าคือกันเด้อนี่
แม่น ปอดไว้สร้อยนี่นี่
อืม เอาเบอร์โทรครับบัดเนี่ย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
หนึ่งสามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองอืม
แต่ว่าขาลาเล่นโทรศัพท์โทรมาติด มันหลุดทิม
เอาสวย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 ๆ ห้อยปรม
แต่ละข้ามนะพวกเกี่ยวกับตัวมาเลย
สารคามน้ำบ่เกี่ยว
ห้องสามหมื่นห้าครับ
ห้อยป้อมด้วยครับเด้อ
ครับตัวเดียว
สารคามน้ำบ่เกี่ยวไปทางใดเนาะบ้านนี่ อืม มาทางพี่ก่อนบ้านนี่ ใส่งัวมาเบิ่งหรือมาซื้อ เอาโอ้โทษเด้อ ผมว่ามันเป็นผู้หญิงเนาะ โอ้โทษเด้อผมเป็นผู้ชาย อืมโทษโทษเด้อผม
พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับใส่ล่ะ
นี่แม่ลูกโกโก้นี่
อืม แม่ลูกโกโก้นี่บ่
ครับ
แม่กับลูกบ่ครับนี่บ่
ครับแม่กับลูก
โก้ทั้งสองเลย
ครับ
อืมสีแดงแดง
สีแดง
โอ้สวยตัวนี้เนาะอืมสีมุมบักตาลลูกแม่สีแดง
สีมุมหมึกตาลลูกมัน ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดสามหมื่นหาครับ
สามหมื่นห้าแม่ลูกลูกตัวเมียเนาะ
โอ้ยสี่หมื่นหาพ่อสี่หมื่นหา
โอ้สี่หมื่นห้า
ครับโอ้ผิด
อย่าว่าผิดเด้
ครับ
สี่ห้าแม่ลูกลูกตัวเมีย
สี่หา ครับ
อืมแม่สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าแข้งขาเพิ่นดี
ครับ
เป็นลูกที่เท่าไหร่เพิ่นแล้ว
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ อืมเป็นลูกแรกได้ครับเด้อเบิ้งลูกก่อนนี่ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียอืมเอา นี่เด้อเอาลูก นี่ครับลูกเพิ่นเด้อลูกตัวเมียนะครับเด้อ เอา เอาแดดขึ้นแล้วทายใหญ่ขึ้นหน่อย นี่ครับเอานี่แม่เด้อครับเอาง่ายๆนี่แหละเอาถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่ อืมสีแดงเลยให้ลูกดีนะครับเด้อชึบเป็นลูกแรกเนาะเชื่องกับเชื่องบ่
เชื่องเชื่องครับ
ห้อยตั้มเชื่องกับเชื่องเนาะ
ครับ
นั่นลูกเพิ่นเด้อแม่ลูกนี่สามหมื่นห้าเนาะ
สี่ห้าครับ
โอ้แน่ว่าพี่รัฐบาลนี่
<laughs>
ไปจำคำแรกเด้อ
สี่ห้า
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าแม่ลูกแยกบ่
แยกก็แยกครับ
แยกนี่ลูกเท่าไหร่สี่ห้า
ลูก สองหมื่น
สองหมื่น
ครับแม่เศร้าหา
แม่ แม่เศร้าหาลูกสองหมื่นถ้าแยกเนาะ
ครับผม
ถ้าเอากับสี่หมื่นห้าคือเก่ายังต่อรองได้เนาะ
ต่อรองไงครับ
ต่อรองได้เด้อน้ำห้อยต่ำไปส่งให้ร้อยโล
แล้วรถส่งฟรีคือเก่า
ส่งฟรีคือเก่าอืมบ่
ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลงบ่ยากห้อยต่ำเด้อเอาพี่น้องโทรมาคุยกันได้ครับ
ครับ
ต่อรองกันได้อีกเด้อสี่หมื่นห้าเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
สามสองศูนย์หก
สามสองศูนย์หก
ครับ
เบอร์นี้เด้อสี่หมื่นห้าครับแม่ลูกแยกก็แยกเด้อ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยตั้ม
ผมครับ ครับ
จากอำเภอทากันโท
จากอำเภอลานโซ่
อืมจังหวัด
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
ครับ
อืมเอา ร้อยโลไปส่งให้ฟรี
ครับผม
อืมเมื่อนี้ผมเห็นห้อยปีมาได้เมื่อนี้ หวัดดีครับ บ่ได้เจอกันโดนได้บ่ได้ไปเล็ด <laughs> ห้อยปรีนี่แม่ลูกบ่ครับบ่ โอ้สวยๆเลยลูกตัวเมียอย่างดีนะครับ แม่ลูกสวยๆเลยไงเลยเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับบ่ โอ้เป็นลูกแรกเป็นตัวเมียเลยครับนี่สวยๆนี่นี่นิ่งๆนี่ ห้อยปีกำลังจับกำลังบ่ายนิ่งๆนะครับเด้อเอาเป็นลูกลูกแรกครับ เอาเป็นลูกลูกตัวเมียนะครับอืมเอาสมบูรณ์ดี อืมประมาณจักปีละลูกเพิ่นครับ
ลูกได้แปดเดือน
โอ้ได้แปดเดือนนะครับกะทิร้อยเศร้าขึ้นบ่
ประมาณนี้แหละ
อืมประมาณนี้ได้ลูกเพิ่นหนาครับหนาเอาบือเรื่องได้หนาลูกลูกเนี่ยถือว่าหนาไงเอานี่แม่เพิ่นได้บ่นี่ เท่าใดกว่าครับบ่นี่
เปิดไว้หกอาครับ
หกหมื่นห้าเนาะ เอาแม่ลูกนะครับนี่คือลูก
หกเดือนครับช็อกโกแลต
อืมอืมนี่คือแม่ เอาหกหมื่นห้าเอาแม่เพิ่นกะสิร้อยเท่าใดครับ
ร้อยสามเจ็ดร้อยสี่สิบ
เกือบร้อยสี่สิบพอแล้วเนาะประมาณนั้นเนาะ ร้อยสี่สิบแล้วท่วมหัวห้อยปี ร้อยสี่สิบดอกครับนี่ลูกคนเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์ดีลูกเอาแต่ลูกเดี๋ยวเหลือกินแล้วครับเด้อหกหมื่นห้าครับแม่ลูกแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ไม่มีตำหนิมื้อนี้ได้มาโค้มเดียวบ่ครับบ่ อืมโค้มเดียวเด้อมื้อนี้มาจากเสรภูมินี่ก็ สุวรรณภูมิ โอ้บ่แม่นเสเด้สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับมาไก่พ้นควรเด้อเอาแม่ลูกนะครับเอาเบิ่งแต่ลูกก็เหลือกินแล้วครับเอาถือว่าสมบูรณ์ได้เอาสวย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  ชึบนี่นะครับแม่ลูกอืมเอาเบิ่งคักๆเลย ให้ดูคักๆของห้อยปีงัวสวยจากอำเภอ สุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อ เอาเคยถ่ายของเพิ่นมีแต่ตัวสวยๆเลยครับเด้อเอาหกหมื่นห้าเนาะ เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าแม่ลูกหกหมื่นห้ายังต่อรองได้เนาะ นี่ห้อยปี อำเภอเสรภูมิร้อยเอ็ดได้ครับเด้อ เอางัวห้อยปีบ่ต้องห่วงนะครับถือว่าเป็นงัวที่งามเด้อครับเด้อถือว่าเป็นงัวที่ ดีดีเอาดีผมเคยถ่ายอยู่จาก สนามบ้านน้องแก่ร้อยเอ็ดนะครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ของผู้ใดเนาะขาวๆนี่เบิ่งนะ แม่นบ่ครับนี่
ครับผม
แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
ให้ลูกสีแดงครับเดี๋ยว
ครับผมลูกสองตัวนี่ละ
โอ้ แล้วลูกตัวที่สองให้ลูกดีเนาะเอาเบิ่งแม่เพิ่นกันเด้อจังสิเบิ่งลูกแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
มันร้อยสี่
ร้อยสี่สิบเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
มีตรงนี้ครับ
นิ่งดีเชื่องกับเชื่องนี่เอานี่คือแม่เด้อ แม่เอาเบิ่งสิพาลูกเพิ่นแข้งขามีตำหนิเนาะ
มีตรงนี้ครับ
ไม่มีนะครับอืมนี่นี่ลูกเพิ่นนี่โอ้ยสีแดงเลยบาดนี่ สวยๆได้เป็นลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้ตัวผู้เอาลูกตัวผู้ให้ลูกสีแดงดีเป็นลูก แรกบ่
ที่สองครับ
โอ้ลูกที่สองได้เป็นลูกผู้ลูกที่สอง
สามในท้อง
เอาเป็นลูกที่สองครับนี่เด้อ อืม แม่ลูกเปิดเท่าไหร่แล้วครับ
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองเจ็ดเนาะอืมสองหมื่นเจ็ดกับโบแพ้นะครับเด้อแม่ลูก ลูกสีแดงลูกผู้นะครับ อืมเป็นลูกตัวที่สองอืมเอา สองหมื่นเจ็ดแข้งขาว่ามีตำหนิผ่านเลยครับเดี๋ยวเขาออกกล้องคือเก่า <laughs> เอา ไม่มีตำหนินะครับเด้อสองหมื่นเจ็ดแม่ลูกเอา ตัวใดครับบ่านี่ โอ้นะครับ แบงกัดนี่บ่ครับบ่ โอ้แบงกัดแบงกัดสวยๆเลยบ่านี่ เพิ่นเป็นแม่สาวเป็นแบงกัดโอ้สวยเลยว่าลำตัวดีเลยครับเด้อเงี้ยวๆนี่แหละเด้อสูง อันนี้ก็ร้อยสี่สิบบ่ครับ ร้อยสี่สิบลำตัวดีเนาะเนื้อหนังเพิ่นดีเด้ออ่างแปงเป็นแองกัดนะครับเด้อเด้อนี่หัวโล้นนะครับเด้อบ่มีเขา นี่หน้าตาเพิ่นเอา เอาหายากได้แองกัดในตลาดเลยครับเอาเห็นตลาดสมเด็จตัวแรกเปิดตัวไหนครับแองกัดตัวนี้
สองหมื่นเจ็ดคือกันครับ
อ๋อสองหมื่นเจ็ดถูกๆนะเนี่ย สองหมื่นเจ็ดเด้อครับเอาเบิ่งกระคักก็สนาวสองหมื่นเจ็ดพี่น้องไปเลี้ยงเป็นแม่สาวเลยครับเด้อ ชึบนี่นะครับอืมลำตัวเพิ่น ชึบ แม่นบ่ขาวขาว
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะของเฮามีเท่านี้บ่
มีเท่านี้ครับ
โอ้มีเท่านี้เด้อครับแองกัดนะครับสองหมื่นเจ็ดเด้อครับแม่นี่เด้อเอาเป็นแม่สาวเด้อ แองกัดนะครับอืมเอา แม่ลูกก็สองหมื่นเจ็ดแองกัดก็สองหมื่นเจ็ดเนาะเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
ห้อยหยังครับ
โหน่งพ้นท่องครับ
โอ้ห้อยนง
ครับผม
นงโพนทองร้อยเอ็ด
โหน่งพ้นท่องครับ
อืมโทรมาเลยเด้อนี่เอาแองกัดหาอย่างในตลาดสองหมื่นเจ็ดถูกถูกครับ ถูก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 อืมเอา อันนั้นกับแม่ลูกด้วยครับสองหมื่นเจ็ดอืมลูกตัวผู้
เดียว
อืม
เดียว เพิ่นนั่นพักเพิ่นพัก
เอา ขอบคุณหลายห้อยนงอืมขอบคุณหลายครับ
ขับไปน้องพ่อว่า
ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ